นะตอนนี้นะการติด มู่ลี่หน้าต่างนะที่ร้านกาแฟนะก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยฝีมือนะบ่าวมืดนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งนะพี่เสือก็ทำหน้าที่ นะสั่งซื้อนะฮะประสานนะทางโรงงานนะครับ ตั้งแต่นู้นนะฮะตอนที่ลุงช่างยังอยู่นะครับผมนะเนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะ คุณแม่สนิทนะครับได้ นะ มีการพูดคุยกับลุงช่างนะฮะอยากจะให้มีการติดมูลลี่ให้ครบนะ ทุกด้านนะฮะคุณผู้ชมเนาะนะก็ตอนนี้ก็ สวยงามนะครับ นี่นะฮะ
เปิดไม่ได้
พร้อมใช้งานนะครับอะไรนะ
ปิดไม่ได้
อันไหน
ตัวนั้นมันติดไอใต้แอร์
อ๋อ
ติดแล้วไม่ได้
ฝั่งนี้มันจะติดแอร์
มันจะลงแล้ว ฝั่งนู้นก็ตู้แช่
ฝั่งโน้นก็เป็นตู้แช่นะคุณผู้ชมนะฮะ อ๋อ
เสียบ
คือมันได้บานข้างเดียวอย่างนี้บอก มันได้ข้างหนึ่งถูกไหม อีกข้างหนึ่งมันจะไม่ได้ใช่ไหม
ได้ดึงได้หมดครับ จะดึงพร้อมกันเลยก็ได้
อ๋อ ดึงพร้อมกันนี่ ว้าว นี่นะฮะคุณผู้ชม โอ้นึกว่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ นึกว่าจะติดเนาะนะฮะ แต่ว่าตอนติดตั้งเนี่ยมันยากใช่ไหม
ติดตั้งง่ายๆเลยครับพื้นที่เรา บังคับ
ดูคุณผู้ชมดูนะ <laughs> โอ้
แรกผมติดไปข้างล่างโอ้โห ดูตู้แช่ตัวเอง
อันนี้ก็ นะฮะหน้าตาจะคล้ายๆของเดิมนะฮะแต่ว่าคนละ นะบริษัทคนละโรงงานนะคุณผู้ชมเนาะนะ แต่พยายามเลือกที่มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ก็ขอขอบพระคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์ด้วยนะครับผมนะ
ฝั่งนู้นจะเป็นของแกของเก่า
อันนี้ก็คือเป็นของที่มาจาก นะฮะ กรุงเทพเนาะนะฮะที่ท่านนะมอบให้มานะรวมถึงนี่นะครับ เฟอร์นิเจอร์นะฮะที่อยู่ในร้านกาแฟด้วยนะครับ ที่บ่าวมืดกับจ่าเอ็มนะไปขนมาตั้งแต่นู่นนะฮะ2นะเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำงานของบ่าวมืดนะตอนท้ายนะฮะขอบคุณคลิปจากช่องย่าชิกกอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ่
ไปปิดของเราปุ๊บแล้วก็ตื่นเลยแหละ
ทั้งโทรทัศน์
บ่
กูเบิ่งอยู่เหรอ
ทั้งโทรศัพท์มันแหละโทรศัพท์ก็
บ่
เรื่องงานมาบอก
เออแล้วเราไม่ได้สารติบเขาบ่สารพร้อมเบิ่งพอ
ก็ตามที่เขาล่ะรับคามือยังวะ
จ้า
เออ
พอเขาไปปิดทีวีปุ๊บ กิ้งกูอย่างกูเบิ่งอยู่
กูบ่ทัน
ที่แท้ที่แท้นั่นที่แท้น่ะตาน่ะเบิ่งติบเขา
โอ้ยหลับตาอยู่บ้าน
รับแล้ว
รับแล้ว
รับแล้วเออ
กูเบิ่งอยู่
มาบุญนะหลวงปู่คำฟองเนี่ยนะบ่
อืม
เป็นบุญเพิงบ้านเขานะคะไม่ได้เอาเพนเหลือมาลักซบคบงานไม่เอาเพนเหลือเลย อันนั้นอย่างเดียว เอ็ดทำบุญเสื้อนะยังเนี่ยอันนี้ละบุญตะเก้าตะกี้นั่นนี่ล่ะคือเขาเอ็ดบุญหลวงปู่ลินกันนั่นนี่ล่ะ เสื้อบ้านเสื้อผัวแล้วก็แจกของลงท่านมันแล้วก็แล้วเลยได้ เอ็ดบุญหลวงปู่ลินนะแล้วก็อาหารไม่ได้อาหารไม่ได้เพนเหลือเลยได้แต่อัน
บ่ได้ มันพูดอยู่บอกไปยังเขาคืออะไรสุดไป
บ่คือเด็กน้อยได้
กันฮู้จักอยู่เท่าขี้คานเอ็ดคลิปป้าแล้วไลฟ์สดสิ
คือเมื่อมันก็อย่าผัว
กันละงินป้าเว้า มันขี้คานอันเอ็ดคลิปแล้วมันไลฟ์สดสิ
มันขี้ข้านดอกประเทศคือจุงเจ้างานมันบ่แล้วคือไง
งานนี้แล้วงานก็ยืนมันโลด
8 นาทีก็ย่างหนีพูน
แม่น
ชั่วโมงหนึ่งมาอีกแหละ
เออกับมึงไลฟ์ผู้เดียวโลด
โอ้ฮอชั่วโมงมากลายเป็นนาทีมาอีกแหละ
มีไลฟ์นำดอก ป้าว่ามาเฮ็ดอนุญาตให้บังมืดไลฟ์สด มันได้แวกให้มันไลฟ์สดโลดกันรู้จักอยู่ เห็นเฮ็ดคลิปมันมีแล้ว แล้วก็ไปกดไฮไลท์เอาแหละ
แต่ก่อนเขาก็เว้า
คนให้ไหนก็ย้างไปย้างมาที่เก่า
อันนี้มืดมัน ติด ม่านนะคะม่านผ้านะบ่
เออ
โอ้มูลี่ แล้วก็ว่าเลยอี
อะไรอย่างครับ
อ่ะมูลี่
มูลี่
มูลี่
เออ
มูลี่
หน่อย
เอาท่องกันไป
เอาว่าเป็นอยู่บ่เจ้า
กับมูลี่จะมาจาก
มูลี่ ค่อยเพราะว่าติดผ้าม่าน
บ่แม่น
มันประมาณยังบ่เป็นประมาณ
อันนี้เพิ่นเหรอ
ก็ยังว่ามูลี่ก็ยังว่า
มูลี่
ไปเบิ่งมันเป็นแผ่นๆ
ติดมูลี่นะคะ โอ้ยพี่น้อง
ผ้าม่านก็เป็นผ้า
ค่อยมีหูจักว่าอันนี้เป็นคือมูลี่มูลี่เดี๋ยวค่อยว่าผ้าม่านค่อยว่าค่อยมีหูจัก
ผ้าม่านก็เป็นผ้า
โอ้อันนี้มันเป็นอันนั้น
แต่ภาษาลาวมูลี่
บ่แม่นผ้าเด้จะมาจับเบิ่ง
อืม เออนั่นละค่อยจับเบิ่งอยู่ค่อยกะเว้าอยู่มันเป็น
มาจากภาษาอีสานด้วยนี่นะ
บ่แม่นผ้าเด้
มีแม่นผ้ามันเป็นก็คือกระดาษบ่แข็งๆ
ก็ว่าให้มูลี่นี่นะ
เอาไว้ให้มูลี่
ก็บ่เห็นบานนี่นะ จักอยู่บ่
เอาไปให้มูลี่แม่น
เออภาษาอีสานตัว
มึงเห็นแล้ว
ดีเว้ยนี่
เอามาให้คนส่ง
กันนี่ละบัด
ไว้จุ๊บเจ้ามานอนนี่นี่ล่ะนี่
กาแฟลักลี่วะ ลักลี่อยู่นี่บ่ลักลี่มุ้งกล้องบ่
เออ มูลี่
อ๋อ
โอ้ยอย่ามาว่าเท่านั้น มองทะลุไปหอดทางผมจะไปลี่ใสแหละ
นอนไต่กล้องอ่ะยังไงก็ข่อย
เออ อ่าใต้กล้องเนาะ
แต่ก็บ่เห็น
มองได้มองลักลีกล้องบ่
นี่ไต่กล้องนะวะเอาไต่กล้องบ่เห็นดอก
ไม่เห็นเนาะมันไปสิเลยติ
ปิดหน้าจอไว้ตัว
อืม
กล้องก็ได้
ปิด ก็ยังมีพิรุธอีก อยู่ไต่กล้อง
ปิดเฮ็ดเผอบ่
เข้าอยู่ไรเด้
ปิดเฮ็ดเผอติ มันไปไสมันลักลีอยู่เซอบ่มีเห็นอยู่ละกล้อง
ต้องเห็นอย่างสักอย่างไง
แม่แล้วพวกนี้ปิดกล่องอยู่
ต้องเห็นอย่างสักอย่างมันปิดกล่อง
เออ อืม
มะพร้าวหน่วยนี่สุกแล้วย่าเอ้ย
นั่นล่ะ เอามือเอ็ดอันนั้นแม่ภาษา
เฮ็ดนะ
เอามือเอ็ดข้าวต้มแม่ม
ยำสองช่องเลยเนาะ
เออมันอันมื้อวันอาทิตย์นี่ได้
มื้ออื่นวันเสาร์
แม่นละบ่วันอาทิตย์ละบ่ลงวัดน่ะ
มื้ออื่นวันเสาร์
อืมเจ้าเอามือเอ็ดโลขนมนะ
เฮ็ดขนมเป็นหยัง
จักค่อยน่ะมีเอ็ดเขาไปซื้อเอา
คอยก็ข้างเฮ็ดคือกันดอกคอยไปข้างหาใบตอง
อืม เจ้าเอ็ดละมือโลดมะพร้าวเนาะค่อย
ซื้อใจเอา
เขาไปซื้อเอาซื้อเอา ไปซื้ออยู่ตลาดว่านอน ซื้อหมดกูอ่านข้าวหมกก็เออบ่แพ้อันเฮาซื้อเครื่องซื้อห่อข้าวนะ
อืมมันเข้าสากว่ะ
เออข้าวสากแล้วมึง
แล้วเอาภาษาแล้วบัดนี้เดือน
วันอาทิตย์นี่แหล้วเนาะ ลงวัดเนี่ย อืม อืม ลงวัด เมื่อนี่แล้วเราไปซื้อ โอ้ มาลี่มาลี่ สวยกว่าเดิมอีก โอ้ ขอบคุณคุณสนิทนะคะ ดาวไทยส่ง อันเดิมมาส่ง บ่ อันนี้เราซื้อใหม่มาส่งมาเฮอเลย เออ แต่ว่ามันเหลืออยู่นะเอามามีเบิร์ดบ่
โอ้ยเราจะใส่โซฟาบุ
บ่
ใส่ตู้หมดแล้วเราแบบ
บ่ โต๊ะก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม
ตรงนี้บัตร
โต๊ะเตียง ระเบียบเรียบร้อย ทันสมัย งาม นั่นเด้ ร้านกาแฟ โต๊ะเตียง นี่เด้เตียง
โต๊ะ
โต๊ะเตียง อันนี้โต๊ะนั่ง